วันนี้เสนอเมนู อะไรครับท่านผู้ชม
อันนี้ไงโอ้
คอยติดตามรับชมนะครับ เห็นแต่หม้อน้ำกำลังจะเดือดนะครับ
นี่ไง
เสนอเมนูอีกแล้วครับพี่น้อง ขาดบ่ได้ใส่ไปแล้วครับปลาร้าแซ่บปากแดง น่าจะเดาถูกนะครับพี่น้องว่าเฮ็ดหยัง อันนี้ ตับไก่ <coughs> อันนี้ก็ เลือด ให้พี่น้องเดากันสักก่อนครับ อันนี้ตะไคร้ไว้ตำข้างนอกนะครับ จะไม่ได้ต้มใส่กัน
สั่งมาตัว
เพราะหั่นแล้วมันจะชิ้นเล็กมันจะตักออกมา ตำยาก น้ำทาหน้าว่างกัน เอ้า น้ำหยุดไหลแล้วครับอันนี้ผัก แช่ไว้ มีกระถินอ่อน ผักชี ต้นหอม ผักบุ้ง เฮ้ยพี่น้อง ผักชีลาวบ้านเฮา
ต้องหาถุงมาสองใบแล้วก็ใส่ขวด
ครับ น้ำเดือดไปพี่น้อง ลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง ว่า สิเป็นอิหยังพี่น้องอาจจะคาดเดาถูกแล้วนะครับ คาดเดาจะถูกหรือเปล่านะครับ น้ำกำลังสิเดือด นี่คือแม่ครัวของเรานะครับ แม่ครัว หัวป่า ว้าบนี่พี่น้อง นี่คือน้ำยาป่า ปลาทู รอน้ำเดือดก็จะตัก เครื่องเคียงมาตำแกะปลาทูพี่น้อง ใช้เวลานะครับตอนนี้เวลา ใกล้จะเที่ยงพอดี กินข้าวเที่ยงพอดีแล้วครับพี่น้อง อันนี้ก็คือเชฟนะครับเชฟผู้เก่า เมียนเดิม เมนู น้ำยาป่าผู้ใดอยากกินมาเด้อครับพี่น้อง พิกัดชลบุรี รับรอง รับประกันความแซ่บ นะครับ มาที่นี่ก็ดี น้ำหอมจะเดือดแล้วครับมันก็ ใส่ตับไก่ลงไป พี่น้อง โอ้ แล้วก็สิใส่เลือดเด้อครับพี่น้อง เทน้ำถิ่มก่อน เพื่อล้างไว้ท่า หั่นไว้ท่า ผู้ใดมักตอนใหญ่ก็เฮ็ดตอนใหญ่ๆ เด้อครับพี่น้อง ตามสไตล์ชอบใครชอบมัน เครื่องเคียงขนมจีนก็ไม่มีอะไรมากครับ ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด โอ้ย เต็มหม้ออะเยะพี่น้องเอ้ย หอมกระเทียม หอมหัวแดง พริกแห้งครับ ถ้าขาดบ่ได้คือปลาร้าแซ่บปากแดงนะครับ ขาดบ่ได้อีหลีครับพี่น้อง ของป๋าอำนาจ เจริญพันธ์ แล้วก็จะหั่นผักครับพี่น้อง แล้วก็นี่ครับ กาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยังอยู่ครองใจตลอดกาลเช่นเดิมนะครับ พร้อมระบบเครื่องเสียง เราก็จะมีการกินเลี้ยงฉลอง ติดต่อได้ครับ ฟรีครับ ฟรีครับ ไม่คิดตังค์ เพียงแต่ท่านมาขนเอาไปเองนะครับ <laughs> บริการฟรี เอาละครับ <coughs> เริ่มได้การแล้ว รอน้ำเดือดนะครับ พริกเปื่อยจักนิดนึง แล้วก็ตักปลาทูมาตำพี่น้อง ใส่น้ำปลานะวะ
ยานางขึ้นราแล้วเอาทิ้ง
ฮะ เอา
นางขึ้นราแล้ววะ
เหลือน้ำปลาตราหน่อไม้ ใส่น้ำปลาเนี่ย น้ำปลาตราหน่อไม้คือหมดแล้วพี่น้อง ใส่เนี่ย ใส่หมดนั่นล่ะ พอเราเดี๋ยวเขาจะไปซื้อมาใหม่ นี่ ใส่หมดขวดไปเลย
หมดขวดดิ
ต้มหมดขวดแล้วยังล่ะ
เอาไปให้แกด้วยนะ จะได้ไม่ต้องรก เปลี่ยนขวดไป
พอเดือดมานี่ก็สิได้ตักปลาทูมาแกะก้างออกตำ โอ้ย พี่น้อง
หืม เลือดหายไปไหนแล้วอ่ะ
ใส่แล้วดิ
อ๋อ ใส่ที่ไหน
เอ้า ตำปุ๊บก็ตำแหลกก็น้ำเดือดก็ใส่ก็กินได้เท่านั้นตัว
อันนี้ใส่อะไร
เอ้า ก็สิมาตำ หั่นแล้วมันสิมันตำตักยากเนาะ มันเป็นสูตรเทคนิคของผมเองนะครับพี่น้อง รับรองแซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์ แซ่บเวอร์
เออ
เขาก็แห้ง
แห้งเหลือง เหลือง
เบิ่งอีกทีครับพี่น้อง โอ้โห หอมหวนชวนรับประทานนะครับ ตอนนี้ก็เราไปสั่งซื้อขนมจีนมาแล้วครับ 30 กิโล 30 กิโลกินหมดบ่เนี่ย สามสี่คน โอ้ ถืกคนละ 10 โลคนเดียวนี่ สักครู่เราก็จะหั่นผักนะครับ ผักชีลาวโรยต้นหอมใส่จักหน่อย บักแตงกับแกล้มก็ซื้อไว้แล้วครับ ขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ซื้อมาเราทำให้ ด้วยเชฟ นี่นะครับ พ่อค้ากาแฟสะเดิดสาวน้อยเพชรบ้านแพง รับรองความแซ่บครับพี่น้อง เอาเด้อครับพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวีดัสสวัสดี ขอบคุณนะครับ ที่ท่านติดตามรับชมช่องธานินทร์กาแฟสะเดิด ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผม บ๊ายบาย พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ว่าสิเฮ็ดหยังแหน่ให้พี่น้องเบิ่ง โอ้ หม้อนี้มันเดือดยากจริงเนาะ มันหนา ขั้นตอนตำปลาทู แกะปลาทู จั่งว่ากัน สิพาไปซื้อน้ำปลาครับพี่น้อง น้ำปลาหมด แต่ปลาแดกบ่หมดครับ ปลาแดกมีเป็นคันรถ 10 ล้อ สามารถสั่งมาได้นะครับ ราคากันเองส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ ปลาร้าแซ่บปากแดง หรือว่ากาแฟสะเดิด สาวน้อยเพชรบ้านแพง
พี่บอกบ๊ายบาย บอกต่ออีกแล้ว